สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆนะคะ วันนี้จิ๊บจะชวนเพื่อนๆทำสังขยาฟักทองค่ะ เป็นเมนูขนมไทยที่อร่อยหอมหวานมันนะคะ เสิร์ฟคู่กับฝอยทองอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ สังขยาเนื้อเนียนๆนุ่มๆ กินคู่กับฟักทอง อร่อยต้องทำกินเลยล่ะค่ะสำหรับคนที่ชอบขนมไทยห้ามพลาดเมนูนี้นะคะ วันนี้จิ๊บใช้ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ หนึ่งลูกประมาณ หนึ่งกิโลกรัมพอดีเลยนะคะ ล้างให้สะอาด ล้างเสร็จแล้วเช็ดให้แห้งค่ะ พอเช็ดแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดจุกออกค่ะ จิ๊บจะวาดก่อนนะคะ เพื่อให้เท่ากันค่ะ ทีนี้ก็ตัดออกค่ะ ใช้มีดปลายแหลมที่คมๆนะคะ กดลงไปแล้วตัดออกเลยค่ะ จะใช้ฟักทองแบบไทยก็ได้นะคะ พอตัดครบทุกด้านแล้วนะคะ ใช้ส้อมหรือมีดหนาๆนะคะ แงะออกมาค่ะเสร็จแล้วใช้ช้อนขูดเอาเม็ดด้านในออกให้หมดเลยค่ะ พอเตรียมฟักทองเสร็จแล้วเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีฟักทอง ใบเตย ไข่เป็ด กะทิ น้ำตาลโตนด และเกลือค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตอกไข่เป็ดใส่ในชามผสมค่ะ สามฟอง น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลโตนด เก้าสิบ กรัม ใส่ลงไปเลย ใส่เกลือเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา หัวกะทิ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ใบเตย ม้วนลงไปค่ะ สองถึงสี่ ใบ วันนี้จิ๊บใช้ สาม ใบ พอใส่ลงไปแล้วขยำให้ใบเตยกับไข่และน้ำตาลเข้ากันดีค่ะ ให้น้ำตาลละลายดีเลย จิ๊บใช้ถุงมือนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้มือเปล่าต้องล้างให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้งค่ะ ถ้ามือเปียกไข่จะคาวได้นะคะ จิ๊บก็ขยำประมาณ ห้า นาทีค่ะ พอ ห้า นาทีผ่านไปนะคะ บีบเอาใบเตยออกค่ะ ต่อไปเราจะมากรองด้วยผ้าขาวบาง รองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ เทไข่ลงไปนะคะ ผ้าขาวบางจะกรองเศษใบเตย เศษน้ำตาล หรือเศษต่างๆได้ดีค่ะ กระชอนจะช่วยกรองฟองของขนมนะคะ ให้เนียนขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ก็บีบออกจากผ้าขาวบางให้หมด ถ้าเหลือเสียดายค่ะ พักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ให้ขนมของเราฟองลอยขึ้นมานะคะ ระหว่างที่รอ สิบห้า นาที เราก็ไปต้มน้ำในซึ้งเตรียมนึ่งไว้เลยค่ะพอผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาตักฟองที่ลอยขึ้นมาด้านบนออกให้หมดค่ะ ขนมจะได้เนียนๆ พอตักออกหมดแล้วนะคะ ก็นำมาเทใส่ฟักทองค่ะ เราจะใส่ซึ้งเตรียมนึ่งเลยนะคะ ใช้ถ้วยรองฟักทองด้วยค่ะ เพราะฟักทองสุกเขาจะนิ่มกันฟักทองแตกนะคะ น้ำของเราก็เดือดพอดีเลยนะคะ ต้มไฟแรงนะคะ ทีนี้เราก็จะเบาไฟเป็นไฟกลางค่ะ นึ่งประมาณ สามสิบห้า นาทีถึง ห้าสิบ นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของฟักทองค่ะ ผ่านไป สามสิบห้า นาทีนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มดูเนื้อสังขยาค่ะ ถ้าไม่มีของเหลวติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้ว แต่ถ้ายังไม่สุกก็นึ่งต่อทีละ สิบ นาทีแล้วเช็คสุกเหมือนเดิมค่ะ พอขนมสุกแล้วนะคะ ก็พักไว้ให้เย็นค่ะ ค่อยจะมาตัดเสิร์ฟกันนะคะ ตัวสังขยาก็จะฟูขึ้นมานิดหน่อย บางครั้งก็เต็ม บางครั้งก็ไม่เต็มนะคะ ใช้ฟักทองประมาณ หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ไม่เต็มก็ไม่เป็นไรนะคะ จิ๊บก็จะแต่งหน้าด้วยฝอยทองด้านบนค่ะ สังขยากับฝอยทองนี่อร่อยเข้ากันดีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดเสิร์ฟกันนะคะ จริงๆแล้วจิ๊บก็จะตัดทั้งฝอยทองเลยค่ะ แต่ถ้าตัดทั้งที่มีฝอยทองอยู่ด้านบนเนื้อฝอยทองจะมาโดนเนื้อสังขยา เนื้อสังขยาก็จะไม่ค่อยสวยค่ะ จิ๊บเลยเอาฝอยทองออกก่อน แล้วตัดให้เพื่อนๆดูเนื้อข้างในค่ะ แล้วค่อยใส่ฝอยทองลงไปใหม่ เนื้อสังขยาของเราเนียนดีเลยล่ะค่ะ อร่อยหวานกำลังดีนะคะ จิ๊บเลือกเป็นฟักทองญี่ปุ่น ถ้าเป็นฟักทองไทย คือบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดีค่ะ แต่ถ้าเป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะ จะอร่อยทุกครั้งเลยค่ะ จิ๊บเลยเลือกที่จะใช้ฟักทองญี่ปุ่น เลือกฟักทองแบบไหนก็ได้ เอาที่มีค่ะ เพื่อนๆลองทำกินกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ